รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คู่ซี้ ตีเนียน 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 คู่ซี้ตีเนียน
ร่วมตีเนียนโดย น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับคู่ซี้ตีเนียนครับผมแหม
สวัสดีค่ะ โห นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ปายคุณผู้ชม
ภูริปายวิลล่าครับผมนี่อาณาจักรของผมฮะเป็นยังไง
คิดดูแล้วกันว่าด้วยความที่หายไปหลายอาทิตย์ต้องมาตามหาตัวถึงที่ปาย
ครับ
มันเดินทางมา
ต้องขอโทษคุณผู้ชมจริงๆที่ผมหายไปหลายอาทิตย์มากๆนะฮะ
ไกลนะเนี่ย คุณผู้ชมเขาก็คิดถึงเนี่ยมาทำอะไรอยู่ที่นี่ดูสิตัวดำขึ้นอีกอะ
ผมมานี่ไงคือผมมาก่อสร้างที่นี่แล้ววันนี้นี่ผมมีงานพิเศษเป็น night picnic เป็นคอนเซปต์พิเศษแล้วก็จะพานักข่าวในทัวร์ให้ทั่วเลย
อ่าฮะ สวยมาก
ผมต้องไปแล้วล่ะนะพี่พิมเป็นพิธีกรไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวอ้าว บ้าเหรอทำงานต้องทำงานด้วยกัน
ฮะ เฮ้ยผมทำงานเหมือนกันเขารอผมกันอยู่นี่ยังไม่เห็นเหรอ
อ้าวแล้วให้พี่ทำไงอะ
พี่เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวมีพิธีกรเหมือนกันมาให้ไปช่วยกันแล้วกันเฮ้ยถูเสร็จยังวะ
ถูเสร็จแล้วครับพี่
ถูเสร็จแล้วไปเป็นพิธีกรแทนพี่หน่อยไป
เฮ้ย
เฮ้ยจริงกับพี่
พิธีกรแทนหน่อยไป
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ไปเดี๋ยวพี่ไปถูต่อนะ
ผมยังไม่ได้เตรียมพี่ไปถูต่อเลยเหรอครับ
ไปเป็นพิธีกร ใช่ใช่ใช่
วันนี้ให้ผมทำหน้าที่แทนเหรอครับ
ฝากด้วย ฝากด้วยฝากด้วยฝากพี่พิมพ์ด้วยนะ
คนนี้เหรอครับ
ฝากด้วยฝากด้วย
ไม่ค่อยคุ้นเลยอะขาวๆอะ
นะ โอ้โห
จะไปจริงเหรอ
ไม่คุ้น
ฮะเอาร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ล่ำลาคุณผู้ชมนี้
ไม่ใช่ไม้โอ้ไม่ใช่ขาไม้
เอาเหรอ ไปแล้วไปแล้วเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันผมไปทำงานก่อน
ได้ขอขอบคุณพี่เป้
เจอกันยังไม่ทันไรก็ทิ้งหนีกันไปซะงั้น แถมใช้เด็กถูพื้นอย่างนายเป๊กเปรมนัทให้มาเป็นพิธีกรคู่กับน้องพิมพ์ซะอีกอ่ะ เอาละเอาละไหนๆก็มาถึงเมืองปายละ ก็ขอพาเที่ยวสักหน่อยละกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเล่าเรื่องความน่าสนใจของเมืองปายกันสักนิดนะคะ ที่อำเภอปายแห่งนี้ เป็นอำเภอเล็กๆ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีจุดเด่นอยู่ตรง เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาค่ะ จึงทำให้ในฤดูหนาว เมืองทั้งเมืองจะถูกปกคลุมไปด้วยหมอกค่ะ และที่สำคัญอำเภอปายเป็นเมืองที่สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เพราะมีอากาศดี และมีความสวยงามที่แตกต่างกันไปในแต่ละฤดูกาลค่ะ ที่แรกของเราก็ขอพาเที่ยวที่หมู่บ้านสันติชนก่อนนะคะ ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนาน ที่ย้ายรกรากมารวมกลุ่มกันอยู่ที่นี่ และอาศัยรวมกันมายาวนานกว่า 200 ปีแล้วล่ะค่ะ จุดเด่นอยู่ที่การสร้างบ้านดินสไตล์จีนแท้ๆ และจำลองบรรยากาศของเมืองจีนเอาไว้อย่างครบถ้วน เรียกได้ว่ามาตรงนี้เหมือนกับได้ทัวร์ถึงเมืองจีนกันเลยล่ะค่ะ
พี่พิม
โอ้
พี่พิมถึงจุดสุดยอดไหมล่ะ
นี่เหรอ ไหนบอก
ผมพาพี่มาที่จุดสุดยอดแล้วนี่ไง
เฮ้ยไม่เตรียมกันก่อนเลยอ่ะ
นี่แหละ
โอ๊ยมันน่ากลัว
ชิงช้า แบบสุดยอด
อีกคนนึง
ธรรมดามากพี่พิมพ์
ฮะมาชื่อ
ธรรมดามาก ธรรมดามาก
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ย เปรี้ยเปรี้ยเป็นไงจุดสุดยอดไหม
สุดยอดจริงๆโหแหมตัวหลังไม่ต้องนะ
โอ้ย
ที่นี่เป็นหมู่บ้านชาวจีนที่รวบรวมสถาปัตยกรรมจีน และข้าวของพื้นเมืองให้เลือกจับจ่ายกันได้ท่ามกลางบรรยากาศสบายๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาด้วยบรรยากาศชิลๆยามเย็นกับที่นี่ค่ะ วัดพระธาตุแม่เย็น
นี่
คุณแม่ครับ
เบื่อลูกมาก
เราจะไปที่ไหนกันต่อครับที่นี่
วันนี้คุณแม่จะพาลูกไปดูพระอาทิตย์ตก
โอ้ดีจังเลย
ที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าใครมาถึงปายก็ต้องมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่ที่นี่คือ
ที่นี่คือที่ไหนอะ
วัดพระธาตุแม่เย็นค่ะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจุดชมวิวสวยมากเห็นแม่น้ำปายไหลผ่านด้วยไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
วัดพระธาตุแม่เย็นตั้งอยู่บนเขาทางทิศตะวันออกหลังหมู่บ้านแม่เย็นค่ะ ห่างจากที่ว่าการอำเภอปายไปประมาณ 2 กิโลเมตร ด้านหลังโบสถ์เป็นที่ตั้งของเจดีย์เก่า สร้างในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่พระธาตุแม่เย็นแล้วนี่คือจุดสักการะที่ทุกคนขึ้นมาแล้วก็ต้องมาสักการะพระธาตุตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ก็ถึงเวลาเราก็มาบูชาแล้วกันเราจะได้ท่องเที่ยวไปอย่างมีความสุขด้วยนะไม่งั้น
ขอพร คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะดูสิรอบตัวพิมพ์คนมายืนรอดูพระอาทิตย์ตกกันเยอะมาก
แล้วเราจะรอช้าอะไรเราก็ไปดูพระอาทิตย์ตกนี่ครับพี่พิมพ์ไป พี่พิมพ์
มันตกไปแล้ว
เนี่ย
ไงมัวแต่รับพรรับนี่ไงสายสิญจน์
โอ้โหมาโอ้
ยังทัน
ลางๆยังเห็นอยู่มาไม่งั้นคุณผู้ชมไปดูพร้อมกัน
ลางๆคุณผู้ชม
และจากจุดนี้เองค่ะ สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของอำเภอปายได้ทั่วถึงทั้งบ้านเรือนและทุ่งนาท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อนๆ สุดแสนจะโรแมนติกซะจริงๆ